การไปจีนเนี่ยไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะฮะ นอกจากเรื่องการสงครามครับ
อ่าอันนี้ก็อยู่ในมิติที่เรา
เออถ้าถ้าใครได้ฟังไว้ก่อนหน้านี้ก็คือนโรดมสีหมุนีไปจีนก่อนเออช่วงนั้นเออแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการมาลงนามอะไรกับทรัมป์กันใช่ไหม
วางไว้ เออ เออ เออ
ขายแร่ rare earth
เออ
อ่าทีนี้ ก็ต้องไปเสนอจีน ว่า ให้จีนเป็นคน ซื้อสัมปทานแร่ rare earth แล้วคุ้มครองไทยเพราะว่าทำเหมืองไงอย่างที่ผมอธิบายไปว่าที่พม่าเนี่ย ไอ้มินออนไลน์มันใช้วิธีการขุดก๊าซธรรมชาติขายจีนแล้ว ทำท่อส่งตรงไป ที่จีน
อืม
ดังนั้นจีนก็จะส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ กอง
อะไรขา
กำลังอารักขา
อืม
ธุรกิจของจีนเหมืองเหมืองแร่เหมืองก๊าซธรรมชาติใน ในพม่าดังนั้นก็จะส่งกองกำลังเข้ามาสองแสนนายเพื่อคุ้มครองแนวท่อก๊าซ
อืม อืมอืม
ไอ้นี่ก็เป็นแผนเดียวกันอย่างที่ผมผมมันเป็นเรื่องเดียวกันที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อวาน
ครับ
ว่านี่คือการหา อะไรมาค้ำบัลลังก์ หาอะไรมาค้ำบัลลังก์
อืม
ก็คือไอ้ขายข้าวเนี่ยมันจริงๆมันล็อตนี้มันขายตั้งแต่ พิชัยนฤตพันธ์ไปตั้งกี่ปีตั้ง
ไอ้เหี้ยไม่เขามีสัญญาค้าขายผูกมัดกันอยู่แล้ว
เออ มันเอามามั่วมันเอามากบเกลื่อนนะไอ้เหี้ย
เออ
บ้าเปล่าเอาในหลวงไปขายข้าวไอ้เหี้ย
เอามาบังหน้ามึงไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่นะ
ไอ้เหี้ยนี่มันโดนหนึ่งหนึ่งสองนะมึงให้นายหลวงไปขายข้าวได้ไงนี่มันหลงจูไทยไทยพาณิชย์นะ
เออ จริงๆคือไปขาย rare earth ให้ให้จีนก็คือว่าให้จีนเป็นคนมา
ขายยังไงครับตกลงกัน
ไปให้ให้จีนไม่ให้จีนเป็นคนทำสัมปทานแล้วค่อยให้จีนเป็นตัวส่งออกไปที่อเมริกาอีกทอดนึง
ไอ้ทำไปแล้ว อ๋อ
เพราะไทยไม่มีปัญญาไปแปรรูป
เออเออ
แร่ rare earth
อืม
แล้วคนที่มีเทคโนโลยีจะจะขุดจะค้นหา rare earth ก็เทคโนโลยีน้ำกรดลงลง
เออไปไหนล่ะเออ
ในคลองในแม่น้ำนั่นแหละ ก็มีแต่จีนดังนั้น นั่นแหละครับก็เตรียมรอรับไว้เลยใครที่ใต้ผืนพิภพบ้านตัวเองมีแร่ rare earth มึงก็
อืม รอหายนะได้เลย
รอหายนะเลยเพราะว่าเขาจะใช้บริษัทจีนเข้ามาทำสัมปทานในการทำเหมืองแร่
อืม
rare earth
แล้วเวลาเกิดความชิบหายอ่ะใครอยู่แถวนั้นไม่ใช่ไอ้เฮียวชิราลงกรณ์และโคตรเง่ามันแน่นอนมีแต่ชาวบ้านล้วนๆต้องได้รับมลพิษผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม
อ๋อแน่นอนไม่งั้นก็จะ
อืม
ก็คือมันถูกไง มันถูกไง
เออ
ให้จีนให้จีนมาทำ จีนมันก็ใช้วิธีแบบจีนๆนะ
อืมอืม
ท้ายน้ำเป็นไงกูไม่รู้กูอยู่เหนือน้ำ
ไทยเสียเปรียบกับจีนไหมครับคุยเฮียอะไรก็เสียเปรียบกันหมดแหละประเทศเฮียเนี่ย
เสียเปรียบสิครับอย่างที่ผมบอกว่าไอ้กรณีพิพาทไทยกับกัมพูชาตอนนี้เนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็คือ จีนเนี่ยมีฐานทัพอยู่ในสีหนุวิล
อืม
ฐานทัพเรือใช่ไหม
ฐานทัพเรียมอืม
เออแต่ยังไม่มีฐานทัพในไทยนอกจากฐานต่อต้านอากาศยานที่มาบตาพุธ
อ่า
เออดังนั้นจีนก็ต้องหาทางวางหมากเพื่อ เกม การเมืองโลกในอนาคตนะเรื่องเกี่ยวกับสงคราม โลกครั้งที่สามอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขาก็ต้องยึดน่านน้ำให้ได้ยึดทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ภูมิภาคนี้เพื่อถึงเวลาฉุกเฉินทั้งพม่าทั้งไทยทั้งกัมพูชาจะกลายเป็นแหล่งพลังงานสำรองที่ถ้าสมมติพลังงานในปักกิ่งหมดก็จะส่งสายตรงผ่านรถไฟ One Belt One Road
อืม
ขึ้นไป เติมทรัพยากรการรบ เติมน้ำมันเติมแร่ธาตุเติมอาหารคือเขาใช้เส้นทางเหล่านี้เนี่ยเพื่อเป็นเสบียงคือพวกมึงกลายเป็นเสบียงให้จีนรบเข้าใจหรือยัง ไอ้หอยมันไปเนี่ย
เออ
เสบียงนี่ไม่ใช่เสบียงอะไรนะเสบียงกองคลังนะ เพราะว่า แร่ rare earth เนี่ย มันก็เดี๋ยวก็จะซื้อกับ ไอ้เจ้าไทยนี่แหละ
และมันก็มีความเป็นไปได้ว่ารถไฟความเร็วสูงของจีนเนี่ยสามารถจะข้ามมาไทย
เอามันมันเตรียมทำอยู่นี่ไงไอ้ One Belt One Road มันก็เตรียมทำมัน
อ่า
ที่ไปไปล้มโครงการชัชชาติจำไม่ได้เหรอ
เอาแล้วที่ดินสองข้างทางตกลงกันยังไง
ก็ห้ากิโลเมตรรัศมีหวานเจี๊ยบ
เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไอ้สีเออเจ๊กนรกนะครับ
เออ
หวานเจี๊ยบเจ๊กนรก
นะ นี่ก็เรื่องเดียวกันกับที่พูดไปเมื่อวานว่า ยังไงก็ตามกษัตริย์มันต้องไล่หาคนมาค้ำอำนาจมัน